ดาวบันดอน
เท่าเท่าเท่าที่โทรมาอยู่
มาครับพี่น้อง
ยัง
ย่างไก่
ร้องเพลง
อย่างนะ
นึกมันนึกแต่ละเกลือยังยังก่อน
ไก่ย่างเกลือ <laughs> มาครับ
ศักดิ์สยาม
สุดยอดเลย
โบแมน
จิ้มแจ่วครับ
โมเมนต์
จิ้มแจ่วบังจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
ดาวบันดอนนั่นพญาชิดไอ้
แจ่ว ปาดครับ
โมเมนต์เขาโทรไปหาข่อยเบอร์ข่อยข่อยอยู่กูข่อยเฮ็ดงานอยู่กับอยู่
เบิ้งครับวันนี้
ทำไม
ตอนเฮ็ดงาน
อืม
จริง
อยู่กับอยู่นั่น
ข้าวเหนียวครับ
จาน
กับแม่น่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
จาน
อีหยังหนอซักว่ามาอยู่ไหนอีหยังโมเมนต์ยัง
มาครับพี่น้องกินน้ำกันนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผม Notmoderndog นะครับสวัสดีวันเสาร์วันฝนตกนะครับเมื่อนี้ก็ สิมาย่างไก่นะครับย่างไก่เอ่อไก่ย่างเกลือนะครับเอาแบบบ้านๆเลยครับผมอันนี้ไก่บ้านนะครับ
ไปบ้าน โอ้
เหมือนเดิมครับ
ครับครอบครัวคนเก่า
พ่อครัวคนเก่าครับถ้าเพื่อนๆจำได้มื้อนั้นที่มาย่างไก่มื้อนั้นนะครับผม สุดยอดครับ
เฮ็ด
ย่างเมนูยังนะครับมื้อนี้
ย่างทาเกลือ ย่างใส่ใส่เกลือเฉยๆ
โอ้ไก่ไก่ ไก่ย่างเกลือนะครับ
อืม
เบิ่งครับไก่เนื้อเนื้อเลยนี่
อืมไก่บ้านธรรมดาเฮานี่ละ
ไก่บ้าน
อืม ไม่มีซื้ออาหารอยู่บิ๊กซีบ่ได้ซื้ออาหารเฮามี เลี้ยงไก่เลี้ยงกาไว้เฮากินไก่กินกาเฮานี่แหละเฮาเลี้ยงไว้
เอาเดี๋ยวสีมักเกลือก่อนนั้นเราสิทายให้เบิ่งอีกนิดนึงครับฝนตกครับเดี๋ยวเข้าห้องก่อน
อืม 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 อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียเกลือโซ่เลยนี่
นี่ครับใส่เกลือนะครับนี่ไก่ไก่ย่างเกลือ
อืม
เน้นๆเลยครับผม ไม่เค็มเราไม่ใส่ครับ <laughs> อันนี้เกลือเลยครับ เนื้อๆเลยครับพี่น้อง ไก่นี่ก็จะว่างเกือบโลกว่าบ่ได้นี่เบิ่งเลย
ไก่ตีราคาเป็นแสนพุ่นเด้นี่
นี่ครับ ไก่เพิ่นราคาเป็นแสนบ่ได้
อืม
บ่ธรรมดาได้ครับนี่จะได้มีโอกาสได้มากินไก่ย่างเกลือนี่ถ้า
โควิด
ถ้าฝนบ่ตกนี่ไก่บ่ตายเลยครับมื้อนี้ <laughs>
เออ
ครับนี่ครับใส่เกลือเอาแบบ เกลือล้วนๆเลยนะครับบ่ได้ใส่อย่างเลยนะ
ไม่มี
เออ แล้วก็ไปย่างไฟเลยนะครับ
กินแบบบริสุทธิ์ บ่แม่นว่าเราสิกินแบบ มีซอสมีหยังนะเรากินแบบบริสุทธิ์เราเลย ใส่เกลือกินกันง่ายๆนี่
โอเคครับ เรียบร้อยวันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับกะสีใส่ไม้นะครับไม้กับ
ไม่ฮีบ
ไม้หีบนะครับนี่โบแมน <laughs> ไม้บัก ใส่ไม้เฮียเป็นเอ้ยใส่ไม้ต้นไฟเป็นลำเลยได้ครับนี่ ปานย่างหมูแล้วพี่น้อง นี่ครับเชฟ สุดยอดเลยครับ รอบก่อนก็ย่างไก่ แต่อีกแบบ สไตล์นะครับอันนั้นย่างหมัก เครื่องเทศหลายแต่วันนี้ย่างแบบเนื้อๆเน้นๆครับย่างเกลือไก่ย่างเกลือ เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เตรียมย่าง ใส่หมุนหมุนหมุนทางขวาเบื้องนะครับโอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันคุณด้วยครับอยู่คุณละอยู่นี่ปกติก็ย่างอยู่นี่แหละแต่พอดีมันฝนตกนะครับก็เลยจะไปย่างกันอยู่ในร่มนะครับ ไปไปเลยครับอันนี้ลุยกัน นี่ครับ อันนี้
บ่ได้ซื้อไก่ก็ได้ ไก่เขาเลี้ยงเอา
ไก่เพิ่นหลายครับ เป็นร้อยสองร้อยบุแล้วครับผม
พอเพียง
ครับเศรษฐกิจพอเพียงมีทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงเป็ดอยู่หลังเฮือนเพื่อน
แต่บ่เลี้ยงคือคนหลายใจ
<laughs> ไม่เลี้ยงแต่เด็กครับเพื่อนว่า <laughs> นี่ครับนี่ก็เป็น เตาไฟที่เอ่อดังไว้แล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังก่อม็อบเอ้ยก่อไฟไว้แล้ว
นี่ก็ย่าง โอเคครับเออวันนี้ได้แขกรับเชิญครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งท่านครับ
มือย่างมือย่างตั้งห้างเลยสิเหรอ
มือย่างครับมือย่างครับ
เออ
มือย่าง
มือครัวตั้งห้างมือย่างตั้งห้างเป็นคนละ
พอเราก่อม็อบไว้เอ้ยก่อไฟไว้ตั้งนานแล้วครับ
ก็สิย่างไปเรื่อยๆครับหมุนพลิกไปเรื่อยๆคือย่างหมูนะครับจนมัน
ทาเกลือเลยดิ
เอ่อแห้งนะครับ กินแบบแซ่บๆเลยครับพี่น้องวันนี้ฝนตกครับฝนตกก็เลยมานั่งซุ่มแซวกันนะครับบรรยากาศได้นี่ฝนตกนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับ
บรรยากาศได้
ที่ย่างประมาณจัก นาทีครับเพื่อที่สุก
ก็ เราก็ ค่อยๆไป เรื่อยๆครับ
โอเคครับ ช่วงโควิดครับก็หาอยู่หากินกินแบบบานๆครับ อีสานบ้านๆเลยครับ ไก่ย่างเกลือครับพี่น้อง
ไก่บ้านย่างเกลือ
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ้งไก่สิสุกแล้วมาเบิ้งกันอีกรอบนึงครับครับผมพบกับผม Notmoderndog นะครับวันนี้สิมาเอ่อเฮ็ดไก่ย่างเกลือนะครับพี่น้องไก่บ้านๆเนี่ยครับนี่ ไก่บ้านนะครับโตประมาณโลกว่าๆนะครับพอดีฝนตกนะครับมานั่งซุมแซวกันก็เลยมาเฮ็ด ไก่ย่างเกลือบ่ได้มักหยังครับมักเกลืออย่างเดียวเลยเน้นๆครับ มาเดี๋ยวไปย่างกันครับผม ครับอ่ะมาเบิ่งกันต่อนะครับอันนี้ก็ย่างผ่านไปละประมาณเกือบ ยี่สิบนาทีนะครับเนื้อก็เอ้ยเลือดไก่ก็เริ่ม แห้งละนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ แต่อีกประมาณบ่เกินครึ่งชั่วโมงครับก็สิสุกแล้วนะครับ ท่านก็ใส่ท่านไฟอ่อนๆครับผมย่างย่างไปเรื่อยๆนะครับ
กำลังวางแผน
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อนะครับตอนนี้ไก่มันเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนื้อไอเลือดเริ่ม แห้งลงแล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้ ก็ย่างพลิกไปเรื่อยๆนะครับพลิกไปเรื่อยๆ ตับก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเติมเติมท่านจักหน่อยครับเดี๋ยวมันสิบ่ได้กินเพราะว่าสามชั่วโมงก็บ่ได้กินแล้วครับบ่เติมท่านตอนนี้ ย่างไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับผมสุดยอดครับพี่น้อง
อันไหนอัน
โอ้เริ่มเริ่มหอมแล้วครับ
ผู้ใหญ่บ้านบ่เอาได้
เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง
เอาได้
เริ่มหอมแล้ว
เอาให้แต่ผู้ใหญ่บ้านบ่เอา
หมุนไปเรื่อยครับหมุนคือหมูนี่ รายการนั่น
ให้เจ้าของ ให้เจ้าของไอ้ YouTube
ออนซอนครับอีสานบ้านเฮาอยู่กรุงเทพกรุงไทยช่วงโควิดอยากมาบ้านก็มาบ่ได้นะครับตอนนี้เฮาอยู่บ้านเฮาก็ เว้นระยะห่างแต่เฮาก็มานั่งซุมแซวเอากันนะครับพอดีฝนตกใกล้มัน
เบิ่งกัน
ก็เลยตาย
ไก่เลยตาย
<laughs> ฝนตกใกล้ก็เลยตายครับ ตกเลยพอดีนะครับนี่แต่บ่เป็นหยังใกล้เพิ่นหลายครับหายห่วงครับวันนี้ใกล้อาจารย์มัน นานทีครับได้มานั่งเว้ากันซุมแซวเอ้าย่างต่อครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับประมาณสามสิบนาทีผ่านไปแล้วครับเริ่มหอมแล้วครับไก่เริ่มหอมแล้วเบิ่งกันเน้นๆครับโอ้ย
เออบ้านหนึ่งหลัง มีได้คนเดียว
แบบบ้านๆครับ
เออ
แบบย่างเกลือบ่ต้องมักอย่างไรครับเอาแบบย่างเกลือย่างแห้งๆนะครับแซ่บๆครับผม
อืมก็วันนี้เขาก็ห้าสี่ได้ไปเกี้ยนอย่างดอกเพราะบัน
เบิ่งครับ ความมัน เนื้อเนื้อเน้นๆครับผมเมนูไก่ย่างเกลือนะครับ
ยังบริษัทเป็น
อ่ะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อนะครับตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วครับช่วงด้านหลังมันใกล้จะสุกแล้วตัวนี้เหลือแต่ช่วงอกนะครับ ช่วงอก
อย่างนั้น
นี่ครับ พี่น้องใกล้แล้วครับไก่ย่างเกลือเราใกล้สุกแล้วครับ อันนี้จะเป็นเครื่องในมันนะครับเครื่องในแยกออกเอามาย่างบนทันมันซิไหม้ก่อนนะครับ กลิ่นหอมเริ่มเข้าไปในโทรศัพท์แล้วครับเบิ่งไหมครับโอ้นะ เนื้อเนื้อเลยครับเน้นๆ
หายากอยู่บ้านเขามันมีขายเลย
สุดยอดครับสุดยอดเลย
ห้อยกันหายากเลยเด้อ นี่ขนมปลามันยาวเหนียว
ตอนนี้ก็สุกมาบางส่วนนะครับตอนนี้ก็
โอ้โหเพิ่นตีอันนี้มาเที่ยวนี่
มีตับนะ ตับ
นี่ครับตับกับไตครับผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังไหนนะเพิ่นบ่อยากให้เด็กน้อยกินเพิ่น
ตับ เออมันปึกมันนะ
แม่นบ่ครับเพิ่นว่ากินตับกินไตมันเพิ่นก่อนนะ
อืม อืม
มันคือกุศโลบายของคนสมัยก่อนครับของแซ่บเพิ่นสิกินก้อนเพิ่นเพิ่นสิเว้าจังซี่นะครับ
แต่ว่าขาให้เด็กหน่อยมาสั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ควันจวดๆหอมครับ กลิ่นหอมเข้าไปในโทรศัพท์แล้วครับ
ขาบักขาบักกินให้เด็กหน่อย
ว้าสุดยอดเลยครับ
ช่วยใส่น้ำจิ้มเลยสั่ง
มันไปเฮ็ดคอยหอยไม่ใช่เขาขยะเบิดแม่หันเขาข้าน
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองชิมมันก่อน
ทอนไว้เอาไปเอาไปให้มัน ตุกหมอให้หนัง้
โอ ย
นี่ลุง
อืมอืม
ไปเอาจากทีมมือเดียวไปมาไม่ดิ
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
เดี๋ยว เขียนน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มรสเด็ด
นี่น้ำจิ้มรสเด็ดครับน้ำจิ้มนี่ได้มาจากไหนครับนี่
เมียเฮ็ดให้คนนี้
โอ้ยแซ่บบ่แซ่บกัน
อืม
เพื่อกินน้ำนี่แหละครับนี่
บ้าทำเมียเฮ็ดกันมันกระแซบนี่เนาะ
แม่บอกบ่แซ่บก็บ่แซ่บนะ
เลียฮอตมือคนเด้อ
โอ้ย นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับกินกับนี่ครับไก่ย่างเกลือครับพี่น้อง
ยางใกล้หนีโควิดเขากินกัน
สุดยอดเลยครับ
โอ
เอาละน้ำจิ้มรสเด็ด
้ยจิ้มกระบะ
มาแล้ว
กินไม่ไกลจ้ะ
เอาลองมึงดูครับ
อืม
ยางใกล้โควิด
เอาลองมึงดูจากชิ้นเลยครับเอา
ในการในการแล้ว
เอา เบาตัก เบาตัก มาลองอ่ะ
เอาครับ เปิดชึบ มือครับคำแรกพี่น้อง โอ้โห
อื
สังเกตครับ
ม
สุดยอดครับอยู่จน
ชาตินี้ต้องลอง
แน่นบ่ครับ
เอาแม่ให้เจ้าได้นี่
เอาเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซิบทันเบิ้ลครับผม
ไปเนาะ ย่างจะคำเนาะเออโอ๊ตบางอย่างนะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อ
เออ
โอ้ยเป็นไงครับรสชาติ
ไอ้จะคำกูตี
ยัง ยัง แบบใดวะมันสมอยู่แต่ว่าบ่นัวแม่
แม่นบอกเพิ่นว่านี่บอก
แม่นแม่นอยู่
เอาคาดยังครับ
แต่ที่มาขาดหยัง คันว่าแสบกับบ่เซิงอะนะ คันว่าบ่แสบกับบ่แม่น
เอาไปจันโบมึงได้ตี ไม่มีสาระ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อนะครับตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับไก่ย่างเกลือของเรานะครับดูครับ สุกเรียบร้อยแล้วก็แห้ง
ยังว่ามันก็ดีอยู่ซั่นว่าแกว่าโอ้มันก็จะโอ้ยโอ้
แบบ ไม่มีมันเลยนะครับ พร้อมกินได้เลยครับมาวันนี้
ผ่านเพลงผ่านมาซั่นมันว่า
จะไปกินกันได้แล้วครับวันนี้ครับมาเด้อครับพี่น้องกินไก่ย่างเกลือน้ำกันครับผมบอกครับสุกบอก
เรียบร้อยครับดูสิครับโอ
สุกเรียบร้อยครับผมโอ้โห้
ย
พริกนะครับหมุนเนี่ยหมุนเนี่ยหมุน
สวยงามตามรูปแบบครับ
ไก่ย่างเกลือครับ
ไก่ย่างเกลือครับสุดจะลม
พร้อมกินครับวันนี้ โอเคครับซอยมานี่
ครับเดี๋ยวจะหั่นเด้อถ้าเบิ้งบัดนี้
ไก่ย่างเกลือครับปานหมูน้อยหมดแล้วครับพี่น้อง
พี่เวไปนี่
นี่ครับ นี่ครับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆพี่น้อง
ท่านกับยาวถ้า ยาวทั้งอันนี้มันลง เอาทั้งเอาทั้งสันมันลง ให้เขามีความมิดมาให้โอ้เอาทั้งคม
เนื้อนิ่มอีหลี
แต่ขอด่าด้วยสิ
ทั้งสันมันเหมือนก็ว่าแหละนะ
โอ้ยฮ้อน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 
อืม
นอนนอน
ภาษาบ้านเฮาฮ้อนครับ เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเจอครับสับมาบะเบิ้งบาดนี่
จับไก่หัวนอนเลยครับ นี่ครับ
โอ้พิลึกอีหลีแซ่บเป็นจะแซ่บอีหลี
นี่แหละเอาใส่ใส่นี่ก็ได้เนี่ย
เบิ่งครับโอ้ยเนื้อเนื้อเลยครับพี่น้องเอ้ยผมไก่ย่างเกลือสุกแบบ แห้งได้ที่เลยครับ ย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับผมใจเย็น
คนเมื่อบ้านปีใหม่แต่งงานหลานพอดีไหมหลานอันนี้
ๆอ่า สุดยอดเลยครับ
โอ้เครื่องเสียงมันก็ดีบ่ธรรมดานี่มันใส่ตู้ข้างหลังพร้อมมันนะ
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
มันเป็นคนจัดเครื่องเสียงแบบอยู่ร้าน
สุกทุกอนู
เอ้ย
อันเขาเจ้ามันเฮ็ดเป็นคนเครื่องเสียงเป็นอยู่กรุงเทพนะ
ครับ
ก็เลยขอไปเห็นโอ้โหมันเปิดโอ้อย่าบ้าบอ
ฟันเลยฟันเลย
ยบ่
ครับเชฟ
ฟันเลยฟันเลยถือไว้ถือไว้ฟันแล้ว
เชฟของเราครับ
โอ้บ่
ฟันเลยฟันเลย
มันมันแม่นแบบนั้น
มาครับพี่น้องมากินไก่ย่างเกลือนำกันครับ
ถือไว้ถ่ายลูก
โอ้โห
ถือไว้ที่กินแล้ว
มัน
สุด
เออ
เป็นแบบไหน
ยอดครับ
สุกเรียบร้อยแล้วครับ
ผมบอกไว้เลยว่าถ้าไม่แซ่บไปหาหมอแหละ
นี่ นี่นี่
ผมพี่หน้าอยู่เด้นี่
เออ
พี่หน้าเนี่ยอะไรดี พี่หน้าสิว่างหรือสิแบบไหน
เอาลองชิมเบิ้งครับ
โอ้มันสิ
บแซ่บไปหาหมอครับผมรับประกันเลย
อืม
ติดโควิดหมดแล้วเดี๋ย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 วตี
โอ้กรอบ กรอบกรอบนิ่มของเขาอยู่
โอเคครับ
ในการในการกรอบของเขาอยู่
มาครับพี่น้อง
ผ่านผ่านผ่าน
ถ้าโปรเซสติดเขาว่า
เออ
สุดยอดครับอ่าไอ้เบิ้งกับพี่น้องแซ่บบ่แซ่บกันได้
โอ้ย
สุดยอดครับผม
กระบาลครับ
ครับมาได้ครับพี่น้องอันนี้สุกแล้วนะครับไก่ย่างเกลืออันนี้ขาโต้ยมาแล้วครับเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ มาครับกินน้ำกันครับผม สุดยอดเลยครับ
จะไปกินอยู่เส้น
สูตรไก่ย่างเกลือครับผม
ใช่ดาวบันดอน
เท่าเท่าเท่าที่ทั่วมาอยู่
มาครับพี่น้อง
ยัง
ย่างไก่
ร้องเพลง
อย่างนะ
นึกมันนึกเขาแต่ละเกลือยังยังก่อน
ไก่ย่างเกลือ
ศักดิ์สยาม
มาครับ สุดยอดเลย
โบแมน
จิ้มแจ่วครับ
โมเมนต์
จิ้มแจ่วบังจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
ดาวบันดอนนั่นพญาชิดไอ้
แจ่ว ปาดครับ
โมเมนต์เขาโทรไปหาข่อยเบอร์ข่อยเขาอยู่ข่อยเฮ็ดงานอยู่กับอยู่ตอนเฮ็ดงาน
เบิ้งครับวันนี้ อืมข้าวเหนียวครับ
อยู่นานกับแม่น่ะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
อีหยังหนอ
มาครับพี่น้องกินน้ำกัน
มาอยู่แล้วยังโมเมนต์ยังหนอ
นะครับ นี่ครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
โทรไปหาข่อยนะ จาน